เมนูง่ายๆของเราในวันนี้ก็คือ โบโลเนสซอสหรือซอสเนื้อนั่นเองครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับตอง Tongio Food ช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่หัดทำอาหารนะครับไม่ต้องเรียนทำอาหารไม่ต้องทำอาหารเป็นก็ทำตามกันได้ง่ายเลยครับ
Okay.
ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราสอนทำผักโขมอบชีสไปนะครับก็จะมีซอสพื้นฐานอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆได้เรียนรู้กันก็คือซอสขาวหรือซอสเบชาเมลนะครับแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาทำลาซานญ่าให้เพื่อนๆดูใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะต้องมาทำลาซานญ่าเนี่ยเราต้องเรียนรู้วิธีการทำซอสเนื้อหรือ Bolognese sauce กันก่อนนะครับซอสนี้ก็จะเป็นซอสตัวที่สามนะครับของพื้นฐานซอสฝรั่งนะครับเราเคยทำโพโมโดโรซอสกันไปแล้วนะครับซึ่งจะเป็นพื้นฐานของตัวนี้นี่แหละหรือว่าซอสมะเขือเทศอิตาลีนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเปิดมาดูช่องเราเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับดูโพโมโดโรซอสและวิธีการทำอย่างละเอียดได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะครับไปดูวิธีทำกันเลย เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดของซอสโบโลเนสกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยซอสโบโลเนสจะคล้ายๆซอสมะเขือเทศนะครับแต่ว่าเราจะมีเพิ่มสิ่งนี้นะครับเป็นตัวหลักก็คือเนื้อนะครับวันนี้ผมใช้เนื้อวัวบดครึ่งกิโลนะครับ ใครจะทำน้อยก็ลดสูตรเอานะครับสิ่งที่ไม่เหมือนโพโมโดโรซอสเนี่ยจะมีสิ่งนี้ครับ celery นะครับผมจะใช้ประมาณ สามสี่ ก้านนะครับแล้วก็แครอทนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับแล้วก็กระเทียมนะครับถ้าใครชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับสำหรับตัวกระเทียมอันนี้จะไม่เหมือนสอง สองอันนี้จะไม่มีในโพโมโดโรซอสนะครับและนอกนั้นเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันก็จะเป็น base ของซอสมะเขือเทศนะครับนั่นก็คือตัวของมะเขือเทศอิตาเลียนนะครับบดนะครับ ไวน์แดงนะครับ น้ำสต๊อกไก่ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มสีสันนะครับก็คือมะเขือเทศเข้มข้นหรือ tomato paste นะครับ สุดท้ายผมจะตบท้ายด้วยเนยนะครับเนยจืด แล้วก็ถ้าใครชอบสิ่งนี้ก็ใส่ลงไปได้ด้วยนะครับก็คือพาเมซานชีสเดี๋ยววันนี้ผมจะขูดสดครับหอมๆเลย สุดท้ายนะครับขาดไม่ได้สำหรับเมนูของ Tongio Food นะครับนั่นก็คือสมุนไพรที่เพิ่มความหอมนะครับผมจะเริ่มจากอันนี้ครับพาสลีย์ใบหยิกนะครับผมจะใช้เอาไปตุ๋นทั้งก้านแล้วก็ใช้ซอยสับด้วยนะครับ โรสแมรี่นะครับใบไทม์นะครับทารากอนนะครับผมจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าหน้าฝนบ้านผมเนี่ยออกเยอะมากเลยนะครับก็ต้องตัดเขาเยอะนิดนึงรวมไปถึงตัวนี้ครับโหระพานะครับก็ออกเยอะเช่นกันนะครับผมจะใช้เยอะนิดนึงนะครับทั้งเอาไปซอยสับในซอสด้วยนะครับใครไม่ชอบก็เอาช้อนออกก็ได้นะครับไม่เป็นไร ส่วนของแห้งนะครับสมุนไพรแห้งขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ต้องมีนะครับ bay leaf นะครับหรือใบกระวานครับ อันที่สองก็จะเป็นออริกาโน่นะครับ ใบออริกาโน่แห้ง และที่ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับ ของ Tongio Food นั่นก็คือใบกัญชาอบแห้งนะครับ ก็ถ้าใครสนใจวิธีการทำนะครับ ผมเคยลงคลิปไว้แล้วนะครับ ในตอนอบแห้งสมุนไพรด้วยไมโครเวฟนะครับ ทำตามกันได้ง่ายๆเหมือนเดิมครับผม เตรียมวัตถุดิบกันเสร็จแล้วนะครับ มาดูขั้นตอนการทำก่อนเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากการเตรียมของเหล่านี้นะครับ ก็คือเซเลอรี่นะครับ ผมจะปอกเอาใยที่มันแข็งๆตรงนี้ด้านนอกเขาออกนะครับ เอาให้หมดให้ไม่เหลือเยื่อใยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็จะปอกแล้วก็ซอยสามอย่างเนี้ยครับ เป็นเล็กๆ แล้วก็จะมีตัวช่วยนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องปั่นมือนะครับ พอผมซอยเล็กเสร็จเนี่ย ผมก็จะปั่นเขาให้ละเอียดนิดนึงเพื่อให้ง่ายต่อการผัดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาเตรียมช่อสมุนไพรนะครับ จะมัดเชือกเอาไว้เพื่อให้ง่ายต่อการช้อนเขาออกเวลาเราเคี่ยวเสร็จนะครับ อันนี้ก็คือทำเหมือน Pomodoro sauce อีกแล้วนะครับ พอเราได้ทุกอย่างเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาทุกอย่างเนี่ยเอาไปลงกระทะแล้วก็ผัดซอสกันครับ ไปดูกันเลย เครื่องปั่นมือนะครับ เพิ่งซื้อมา วิธีการทำนะครับ ก็แค่วางเอาไว้นะครับ แล้วก็ ดึงครับ นี่ครับ ไวมากๆ โอเคครับ เรามาเข้าครัวทำกันได้เลย ขั้นตอนการผัดก็เปิดไฟก่อน น้ำมันมะกอกนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับ ใส่ เครื่องไปเลย สิ่งพวกนี้จะทำให้ซอสเราหวานนะครับ ผัดให้เขา ยุบตัวก่อนนะครับ กระเทียมนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ ผัดอย่างช้าๆและใจเย็นๆนะครับ พอเขาเริ่มใสนะครับ ผมจะใส่เนื้อสัตว์ไปเลย เนี่ยครับพอเนื้อเขาเริ่มได้รับความร้อนเขาก็จะคายน้ำออกมานะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ซอสของเราหวานทั้งหมดเลยนะครับ เราแทบจะไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยตอนปรุงเราแค่เติมเกลือพริกไทยนะครับ แล้วก็รสเปรี้ยวของเขาเนี่ยจะมาจาก น้ำของอ่าซอสมะเขือเทศอยู่แล้วนะครับ มีเปรี้ยวมีหวานแล้วค่อยเติมเค็มกับเครื่องสมุนไพรไปง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะ เริ่มใส่ tomato paste นะครับ ออริกาโน่ผมใส่ตอนนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงใบกัญชาอบแห้งใส่ไปเลยครับตอนนี้ จะใส่ไวน์แดงนะครับ ประมาณถ้วยหนึ่ง อีกนิดนึงแล้วกันครับ แล้วก็ไวน์แดงที่เราใส่ไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแอลกอฮอล์โดนความร้อนก็จะระเหยออกไปนะครับ ก็จะเหลือแต่กลิ่นและสีสันที่สวยงามนะครับ ทุกอย่างเริ่มเข้ากันดี ผมจะเริ่มใส่ น้ำมะเขือเทศนะครับบด สองป๋อง โอเค เราก็จะเริ่มเคี่ยวเขาจนเขางวดอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้เวลาสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้นะครับ เราก็อย่าลืมนี่ครับ สมุนไพร ช่อของเราที่จะเอาใส่แล้วก็ช้อนออกทีหลังนะครับ เบลีฟนะครับ ใส่ไปเลย ผมทำปริมาณเยอะๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเขาสามารถเก็บเอาไว้ได้นะครับ ไว้กินได้หลายวันเลย แล้วก็ถ้าใครจะทำเผื่อจริงๆเนี่ย สามารถใส่ ซิปล็อกนะครับ ใส่ซิปล็อกเอาไว้แล้วก็แช่ freeze เอาไว้ได้เลย อยู่ได้นานเป็นเดือน ทำขายก็ได้นะครับ อันนี้ แต่ต้องแพงนิดนึงเพราะว่า อันนี้เป็นสูตรกินเองครับ ก็จะ เครื่องตุ้มหน่อย เมื่อกี้ผมชิมแล้วนะครับ ผมอยากจะเพิ่มเกลือและพริกไทยไปอีกสักหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองชิมอีกทีนะครับ จริงๆขั้นตอนนี้ไม่ต้องเค็มมาก เพราะว่าเวลาเราเอาไปทำ pasta หรือว่าเมนูอื่นเนี่ย เราต้องขูดพวกพาเมซานหรือว่าเกลือพริกไทยเนี่ยปรุงเพิ่มอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทำเป็นสต๊อกเก็บไว้ใช้ก็ไม่ต้องเค็มมากนะครับ สุดท้ายผมจะปิดท้ายด้วยสิ่งนี้ครับ ตบสุดท้ายเลยครับ เนยนะครับ เพื่อความ เข้มข้นของ ซอสของเรา โบโลเนสซอสนะครับ สุดเข้มข้นเครื่องแน่นของเรา น่ากินมากๆครับผม ได้เวลาชิมแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ ขูดชีสสดๆนะครับ ร้อนๆ นี่ครับ เข้มข้นมากครับ เด็ดมากอร่อย มีความ เนื้อแล้วก็ความนัวของ สมุนไพรแล้วก็เครื่องต่างๆของเรานะครับ ได้กลิ่นทั้ง โหระพานะครับ ชีส เข้มข้นมาก เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ โบโลเนสซอสหรือซอสเนื้อง่ายใช่ไหมล่ะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพื้นฐานการทำซอสโบโลเนสนะครับ เพื่อที่เราจะไปทำลาซานญ่ากันในตอนหน้านะครับ มันก็จะใช้โบโลเนสซอสกับเบชาเมลซอสหรือซอสขาวเนี่ยเอามารวมร่างกับ pasta ที่เรียกว่าลาซานญ่าทำให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิมนะครับ ติดตามต่อไปตอนหน้าลาซานญ่ามาแน่นอนครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ซูมพี่เสด็จละ